และใน อี พี นี้นะครับ จะมาเขียนโปรแกรม Python ปรบมือและไฟ แอล อี ดี กระพริบครับ และนี่ก็คือตรรกะในการคิดนะครับ เริ่มจากการเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ให้เซ็นเซอร์นะครับตรวจจับว่ามีการตบมือหรือไม่ ถ้าตรวจเจอเปิดไฟ แอล อี ดี รอ และปิดไฟ แอล อี ดี แล้วก็รอครับ เริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยครับ เมื่อเข้ามาหน้าโปรแกรมนะครับ ให้เราขึ้นต้นด้วยคำสั่ง while นะครับ while true นะครับ จากนั้นก็สั่งให้ Edison นะครับ read clap sensor นะครับ หรือว่าเซนเซอร์สำหรับการวัดคลื่นเสียงในการตบมือนะครับ ต่อมาครับ เราสร้าง while ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตามด้วย Edison dot read clap sensor นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจนะครับ แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ตามด้วย Edison dot clap underscore detected นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องหมายนะครับ ต่อมานะครับ ตามด้วย plus นะครับ และในบรรทัดถัดไปนะครับ ขึ้นต้นด้วย Edison left แอล อี ดี นะครับ ให้มีค่าสถานะเป็น Edison dot on นะครับ หรือว่าเปิดไฟ แอล อี ดี ข้างซ้ายนะครับ ต่อมานะครับ เราจะใส่ time wait เข้าไปนะครับ ขึ้นต้นด้วยคำสั่ง Edison dot time wait นะครับ time นะครับ ให้มีค่าอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับผม และเรื่องของ unit นะครับ ให้เขียนเป็น Edison dot time ในหน่วยของ millisecond นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อมีเปิดไฟนะครับ แล้วก็ชะลอนะครับ ต่อมาให้ทำการปิดไฟนะครับ Edison dot left แอล อี ดี นะครับ ให้สถานะนะครับ เป็นค่า off นะครับผม และใส่ time wait เข้าไปนะครับ หน่วย time นะครับ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ครับผม และในส่วนของ unit นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ Edison dot time underscore millisecond นะครับ จากนั้นก็ทำการเช็คตัว coding ก่อนนะครับ ให้เรานะครับ อ่านก่อนนะครับ เมื่ออ่านเสร็จนะครับผม ให้เรานะครับ ดูว่าตรงไหนผิดนะครับ ให้เราลบบรรทัดต่อไปนะครับ หนึ่งบรรทัดครับ จากนั้นก็ทำการเช็คโค้ดอีกรอบนึงครับ จากนั้นก็อัปโหลดโปรแกรมกันเลยครับ และนี่ก็คือการทำงานนะครับ เมื่อเราเคาะนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ หรือว่าใช้การตบมือก็ได้นะครับ เมื่อเซนเซอร์ detect ได้ว่ามีการสั่นสะเทือนของเสียงจากไฟกระพริบครับ สำหรับทีนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ติดตามใหม่ในปีถัดไปกันนะครับ ขอบคุณครับ